สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับ Milk Merrygirl อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไป ดู skincare of the Year กัน ก็คือตอนแรกคิดว่าจะไม่ทำแล้วแหละคิดว่าจะมีน้อยนิดอะไรอย่างเงี้ย ที่พูดไปในคลิปของเอ่อ Favorite of the Year ที่เป็นเกี่ยวกับเครื่องสำอางทั้งหมดอะนะคะ ก็ว่าจะไม่พูดแล้วแต่พอมานึกๆดูทีหลังแล้วก็เออมันก็มีหลายตัวเหมือนกันนะที่เราแบบ อยากแนะนำหรือว่าอยากบอกต่อให้คนอื่นได้แบบไปลองใช้ดูอะไรเงี้ยแล้วทุกอย่างที่ เราชอบนะคะมันก็เป็นแบบของที่สามารถซื้อได้ใน ในเซเว่นหรือว่าในห้างสรรพสินค้าทั่วไปอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นของที่แบบเลิศเลิศเลอ perfect อะไรมากมายอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะเราก็มาเริ่มกันที่โฟมล้างหน้าเลยเนาะโฟมล้างหน้าจะมีอยู่หลายแบบนะคะ อันแรกจะเป็นโฟมล้างหน้าที่เราใช้ล้างหน้าแบบ everyday เป็นประจำนะคะ แบบว่า ตกก่อนอาบน้ำก็ล้างหน้าทั่วไปอะไรเงี้ย เราจะใช้เป็นของอันนี้นะ Neutrogena Deep Clean นะคะ ที่เราชอบอันแรก อย่างแรกเลยก็คือว่ามัน <laughs> มันแถมมาเว้ย มันแถมไอ้นี่มันจะแถมอันเล็กมาอีกอันนึงแล้วก็มีอันใหญ่ใช่ไหมแล้วก็เลยลองซื้อมาเออแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเห็นมันแบบ เออมีแบบเผื่อไป ต่างจังหวัดเนาะพกไปเที่ยวหรือไปแบบอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็พกพกอันเล็กไปได้เออแล้วพอ จริงๆ Neutrogena เราเคยใช้มานานแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งมาลองใช้ก็แบบก็ประมาณก็อันนี้แหละนะที่ซื้อมาแล้วก็ ลองใช้ใช่ไหมพอปรากฏว่าใช้ไปมันก็รู้สึกว่าเออมันก็deep clean จริงเนาะอย่างที่เขาบอกแบบว่า มันจะมีสครับเล็กๆอะไรเงี้ยที่เราเอาไว้ขัดหน้านวดหน้าแต่แบบมันไม่ได้แบบบาดหน้านะคะ มันถือว่าแบบโอเคดีเลยทีเดียว ราคาก็ไม่แพงนะจ๊ะ ไปดูนะ ต่อไปเป็นโฟมล้างหน้าเหมือนกันแต่ว่า <coughs> แต่ว่าใช้ แต่ว่านะคะใช้ล้างหน้าเวลาเราขี้เกียจแบบ เออฉันไม่ไหวแล้วแต่งหน้ามาขี้เกียจล้างแบบโออาขี้เกียจเช็ดเครื่องสำอางออกหรือว่าหลังจากที่เช็ดเครื่องสำอางออกแล้วเราก็จะใช้ โฟมล้างหน้าอันนี้นะคะ ในการลบมันอีกครั้งหนึ่งก็คือ มีสองตัวนะคะ เราเป็น Biore กับ Nivea นะ เป็น Biore กับ Nivea นะคะ ไอ้ Nivea เนี่ยเราใช้มาก่อนมาก่อนหน้า Biore เมาส์นี้ก่อนก็คือว่าอันนี้มันราคาถูกนะ แล้วก็เราก็ใช้ เราก็ไม่ได้ใช้อะไรคิดว่าแบบเอ้ยราคาถูกดี แล้วก็ลบหน้าออกดีเลยลองลองซื้อมาใช้ดูก็ไม่คิดว่ามันจะ เอ้ยมันก็ลบได้อยู่นะอะไรเงี้ยแต่คือมันต้องแบบ ค่อยๆถูนิดนึง เออ บางคนอาจจะเห็นว่ามันลบไม่ออกเนี่ยเราอาจจะถูมันน้อยเกินไปหรือเปล่า อาจจะนวดหน้าน้อยเกินไป ใช้เวลาน้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พออันนี้ใกล้หมดใช่ไหมเราก็ใช้ไปประมาณสองอันแล้วก็เลย รู้สึกว่าอยากลองเปลี่ยน ยี่ห้อบ้างก็เลยเปลี่ยนมาใช้ของ Biore แทน อ่า อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าราคามันขนาดมันก็ต่างกันเนาะ อันนี้ราคาห้าสิบเก้าบาท แต่ว่าอันนี้ก็คุ้มกว่านะคะ แล้วถามว่าสองอันนี้แตกต่างกันยังไง อันนี้ก็คือมันจะมีความเป็นโฟมบำรุงมากกว่า อันนี้เหมือนอารมณ์แบบล้างออกอย่างเดียว ไม่ค่อยบำรุงเท่าไหร่นะ อันที่เราเที่ยวเท่าที่เราคิดนะ เวลาล้างอันนี้ก็จะรู้สึกว่ามันเอียดแบบ มันมีความตึงมากกว่าอันนี้ อันนี้จะไม่มีความตึงเลย มันจะเหมือนรู้สึกว่าหน้านุ่ม หน้านุ่มขึ้น หน้าลื่นอะไรเงี้ย นะ ลื่นแต่ในที่นี้หมายถึงว่ามันก็สะอาดนะคะ แต่นี้มันจะดูแบบรู้สึกว่า มันได้รับการเมคอัพมีการหลุดออกไปอย่างแบบ อย่างโอเค อย่างคลีนอะไรอย่างเงี้ยมั้ง เออ มันก็เลยรู้สึกว่ามันตึงนิดนึง มีความเอียดเอียดอะไรเงี้ย อันนี้มันจะไม่เอียด อันนี้มันจะ อันนี้มันจะมีความ ลื่นกว่า อ่า โอเค ต่อไป ใช้ดิ้งสองอย่าง แต่ว่า Biore จะมีความ ไม่เอียดแค่นั้นเอง นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็น applicator ที่เราใช้เวลาล้างหน้า อ่า ทุกคนอาจจะแบบ ไม่อยากเปลืองโฟมล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาใช้อันนี้แทน อันนี้ก็จะเป็นตะข่าย <laughs> ตะข่ายนะคะ เอาไว้ใช้ เพิ่มฟอง เพิ่มโฟมเนี่ย เวลาเราล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คือเวลาจะใช้ใช่ไหม แล้วก็เปิดออกมาแล้วก็เทใส่ฟองน้ำ เอ้ย เทใส่อี เขาเรียกอะไร เทใส่ตะข่ายอันนี้ เออ แล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้ มันจะเป็นฟองที่แบบอลังการงานสร้างมากแก คือเนี่ยเรา เห็นพี่ลิกลิกะเขาใช้นะคะ ก็เลยไปซื้อตามเข้ามาที่ เอ็น บอย ประมาณ ห้าสิบเก้าหรือไม่ถึงร้อยนี่แหละ เออ เจ็ดสิบกว่าบาทนะนี่แหละก็ไปซื้อมาแล้วก็ลองมาใช้ มันก็ เอ้ย work ดีอะไรเงี้ย ถ้าใครไม่อยากเปลืองโฟมล้างหน้านะคะ ก็ลองเอามาบีบกันนี้แล้วก็ถูๆให้มันเกิดฟองแบบหนาๆนุ่มๆ แล้วก็ลองล้างหน้าดูนะคะ จะได้ไม่เปลืองโฟมล้างหน้า แล้วก็ เอ่อ ไม่ลดการเสียดสีระหว่างหน้ากับโฟมล้าง เอ้ย นี่หน้ากับนิ้วมือด้วยนะจ๊ะ โอเคเลยทีเดียว <coughs> เออ ก่อนที่เราจะล้างหน้าเราต้องเช็คเครื่องสำอางก่อนใช่ไหม เราก็ใช้อันนี้นะคะ กานิเย่ ดีเหมือนกันนะ เพิ่งใช้เป็นอันแรกแล้วเราก็ใช้ซื้อคือซื้อตามเขามานั่นแหละ เห็นเขาว่ามัน เอ่อ ช่วยลด เวลาออกง่ายดีอะไรอย่างเงี้ย พอซื้อมาลองใช้ก็จะหมดแล้วนะคะ เก้าสิบเก้าบาท ถือว่าคุ้มเลยทีเดียว แล้วก็เช็คสำอาง เช็คเครื่องสำอางได้ ได้ออกแบบออกเยอะเลยทีเดียวนะ แล้วก็ไม่แสบตาด้วยนะจ๊ะ ลองไปใช้กันดูนะ โอเคเลย สูตรสีฟ้าจะเป็นสูตรของ อะไรอะ กันสิวปะ นี่แหละมันจะมีสองสูตร มันมีสีฟ้ากับสีชมพูนะคะ ลองไปเลือกซื้อกันเลยละกัน ในเซเว่นก็มีขายนะจ๊ะ ต่อไป เป็นสเปรย์ฉีดจักแร้ คือมันก็ไม่ได้เป็น favorite มากว่าแต่คือเวลาไม่รู้จะใช้อันไหนเราก็จะใช้อันนี้เว้ย ก็คือ Nivea นั่นเองนะคะ Nivea Extra White Serum Spray นะคะ สเปรย์ลดเหงื่อและระงับกลิ่นกายนะคะ อันนี้กลิ่นมันก็ กลิ่นมันก็ถ้าอย่าดม ถ้าดมใกล้มันจะฉุนเลยทีเดียว ถ้าดมห่างๆมันก็จะโอเคติดไปทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย มันช่วยแบบลดเหงื่อ แล้วก็ระงับกลิ่นกายได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เวลาเราไม่รู้จะซื้ออะไรเราก็ใช้อันนี้นะ เพราะว่ามันมีแบบ มีการเคลมว่าเซรั่มวิตามินซีแบบควบคุม เออไม่ใช่ เซรั่มวิตามินซีสิบเท่าเลยนะ ขาวเนียนขึ้นจริงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ใช้มามันก็ ขาวขึ้นนะ นิดนึง แต่เหมือนว่ามันจะไปกระตุ้นขน ขนรักแร้ด้วยมั้ง เออ ใช้แล้วรู้สึกว่าขนมันยาวเร็วกว่าปกติ ต่อไปเป็น อาบน้ำ อ่า สบู่ก็จะข้ามไปนะ เพราะว่าใช้รวมกับที่บ้านนะคะ แล้วเราก็จะมาถึงการขัดตัวกันมาดีกว่านี่ ที่เราเคยเชเชโชว์ให้ดูไปแล้วใน skincare ที่เราใช้นะคะ สครับที่เราใช้อยู่ประจำก็จะเป็นอันนี้อันเดียวนะคะ เป็นของ <laughs> จำชื่อได้อะไรนะ Soap and Glory เออ เนี่ยที่มันจะเป็น สครับที่มันจะเป็นกาแฟ ข้าวโอ๊ต อะไรเงี้ย กลิ่นมันเหมือนเรากินกาแฟตอนเช้าหรือมันก็มีคาราเมลขนมอะไรเงี้ยแกคือกลิ่นมันหอมมากอะไรเงี้ยเวลาขัดตัวไปรู้สึกว่าอยากกินแขนตัวเองอยากกินขาตัวเอง เวลาขัดไปมันก็นิ่มนิ่มมากเลยนะ ให้น้องชายลองใช้นะก็แบบเอ้ยมันนิ่มขึ้นอะไรเงี้ยผิวนิ่มขึ้น หลังล้างไอ้สครับออกอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ หลังอาบน้ำเสร็จใช่ไหมเราอาบน้ำเสร็จก็จะมาสครับตามผิวอาทิตย์ละครั้งนะคะ ผิวนุ่มขึ้น หลังหลังใช้ผิวนุ่มขึ้นจริงๆ ผิวเอ่อมันเนียนขึ้นด้วยแหละ หลายคนทักเราก็แบบเอ้ยทำไมผิวนุ่มจังเลยอะแล้วก็สครับมานะคะ อาทิตย์ละครั้งนะจ๊ะ หรือไม่ก็สามวัน เอ้ยห้า สามวัน ห้าวันครั้งก็ได้ แต่อย่าไปสครับวันเว้นวันมันรู้สึกว่าทำร้ายผิวมากเกินไปนะ อันนี้มันก็จะทำความสะอาดผิวแบบให้ลึกล้ำขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย เออ แล้วก็สครับวนๆตามข้อศอก หัวเข่าอะไรที่มันดำๆอะไรเงี้ยค่ะ มันก็น่า น่าจะแบบเออผิวนุ่มขึ้น เนียนขึ้น กระจ่างใสขึ้นนะจ๊ะ มันเป็นสครับน้ำตาลนะคะ ลองไปซื้อได้ มันราคาสี่ร้อยกว่าบาท แต่ว่า เราซื้อช่วงหนึ่งแถมหนึ่งไง ช่วงนี้อาจจะมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ลองไปเช็คดูที่ บูธนะคะ ต่อไปเป็น สครับผิวเสร็จแล้ว ถ้าสมมติเราสระผมนะคะ ยาสระผมนี่เราขอไม่เอามาพูดแล้วกัน แต่ว่า เราก็ใช้แบบไปเรื่อยอะแก เราใช้เอ่อพวก ตอนนี้เรารู้สึกว่าเราผมร่วงมาก เราก็เลยใช้ของ ที่มันเป็นมะกรูดที่มันกันผมร่วงหรือว่าแบบให้ผมมัน ลดอาการคันหนังศีรษะอะไรเงี้ย เราก็ไม่ได้ใช้ตาม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้คู่กับครีมนวดผมของมันจริงๆเท่าไหร่ แต่ ถ้าพูดถึงครีมนวดผมอะไรอย่างเงี้ย หรือบำรุงเส้นผม หลังแบบสระผมเราก็จะใช้ของอันนี้ตลอดเลยนะคะ ก็คือแพนทีนนั่นเอง ซึ่งมีสองอัน อันนี้จะเป็น conditioner สีม่วง ลดการ แก้ไขปัญหา แก้ไขหลักปัญหาผมเสีย เป็นครีมบำรุงผมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น three minute miracle สีม่วงนะคะ ช่วยเอ่อ นั่นแหละ บำรุงผม เออ ไม่ได้เป็นผมทำสีนั่นเป็นผมเสีย ผมเสียได้หลายรูปแบบนะคะ ซึ่งซึ่งมันแบบ เอ้ย มัน work จริงแก ซึ่งเราก็ใช้มาอันเนี้ย อันหลายอันแล้วอะเออ อะไรที่หมดก็ นึกไม่ออกก็ใช้อันนี้ อยาก ช่วงไหนที่แบบผมเสียมาก หรือผมแห้งมาก ผมมาใช้อันนี้รู้สึกว่า เฮ้ย ผมสุรสเกะ จนเราตัดไปแล้วนะคะ เรายังใช้อันนี้อยู่ กลิ่นก็หอม กลิ่นก็หอมนะคะ จะมีหลายสีแล้วลองไปเลือกดูนะคะ ซึ่งมันหมักแป๊บเดียว ใช้เวลาแป๊บเดียวเอง แล้วก็ล้างออก แล้วพอผมแห้งก็นุ่มลื่น สลวยสวยเก๋นะจ๊ะ ต่อไป อาบน้ำเสร็จแล้วก็มาทาครีมกันนะคะ ครีมของเรา เอาเป็น ครีมทาหน้าก่อนดีกว่า ครีมทาหน้าเราจะ เราใช้หลายอย่างมากเลยตรงเนี้ย ไม่ใช่ดิ ก่อนหน้านี้ก็คือใช้หลายอย่างมาก นะ แต่หลักๆเราก็จะมีประมาณนี้นะคะ <laughs> ช่วงนี้ใช้ใช้สามอัน อันนี้ละอันนี้เอานี้ก่อนละกัน อันนี้จะเป็นกันแดดของนีเวียนะคะ เป็นครีมซองอะไรยี่สิบห้าบาทในเซเว่น เป็นกันแดดที่โอเคเลยทีเดียวนะ มันซึมง่าย มันไม่ได้แบบหนาอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ราคาถูกด้วยสองร้อยยี่สิบห้าบาท นะจ๊ะ ครีมทาหน้าที่เราใช้ ตอนกลางวันก็จะ ตอนนี้ใช้ของการนิเย่นะคะ สีชมพู ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเซรั่ม เพื่อผิวกระจ่างใสอมชมพู พร้อมกระชับรูขุมขน แต่อีเขาใส่ชมพูเนี่ยเราไม่ได้โฟกัสมาก แต่เราโฟกัสที่กระชับรูขุมขนนั่นเองนะคะ ก็อยากให้มันแบบ มีความตื้นขึ้นมาอะไรอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ดีขึ้นนะ เดี๋ยวนี้เรารู้สึกว่าหน้ามันไม่มีรูขุมขนเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งว่ามันกระชับขึ้นหน้าเนียนขึ้นนะคะ อาจจะมาจากหลายปัจจัยด้วยนะโฟมโฟมล้างหน้า หรือว่าแบบ ล้างหน้าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สครับหน้าอาทิตย์ละครั้งนะคะ อย่าลืมต้องสครับหน้าบ้างนะคะอาทิตย์ละครั้ง โอเค สครับหน้านวดหน้านะจ๊ะ อย่าลืม แล้วอันนี้เป็นสิ่งที่เราแบบปลาบปลื้มมาก ไม่รู้สิรู้สึกว่าซื้อมารู้สึกมันมีประโยชน์หลากหลายเลยทีเดียว อันนี้ก็คือ อ นามินะคะ Fresh เอ้ยนามิ and Fresh เจจูวิตามินซี Brightening Gel นะคะ ของนามินั่นเอง ซึ่งแกดูสิมัน มันใช้ได้หลายอย่างใช้ได้ทั้งตัวแก ซึ่งราคาก็เท่าไหร่สี่สิบเก้าบาท เราก็ใช้ตามคนอื่นเข้ามา แบบจากรีวิวคนอื่นเข้ามานะ อืม แต่ซึ่งว่าเราว่ามันดี โอเคทีเดียวนะ มันเราทาหน้าใช่ไหมตอนคืนอาบน้ำเสร็จก็ทาหน้าก่อน แล้วก็ ถ้าไม่มาร์กหน้าแล้วก็ปล่อยให้ไปเลย แล้วไม่ก็ทาแบบหนาๆหน่อยที่ตาเป็นมาร์กตาอะไรอย่างเงี้ยทำอย่างที่เขาบอกแกเนี่ย เออ แล้วก็หรือไม่ก็เอามาทามือนะคะ แล้วก็ทาจักแร้อะไรอย่างเงี้ย เออ ให้มันขาวขึ้น ทาที่มันขาวอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ผสมกับครีมทาผิวก็ได้ เออ ทาตอนกลางวัน บำรุงให้มันแบบมีความขาวขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากขาวนะ แต่นี่แบบเราทำอยากให้ผิวมันสุขภาพดีมากกว่า เราก็เลยแบบเติมวิตามินซีให้มันอะไรเงี้ยนะ ครีมทาหน้าเสร็จแล้วมาครีมทาตัวมันดีกว่านะคะ ตอนกลางคืนเราใช้อันนี้นะจ๊ะ ก็เหมือน skincare ที่เราเคยบอกไปนั่นแหละแก นะ กลางคืนก็คือใช้อันนี้ เราว่าอาจจะไปซื้อ ซื้อมาเพิ่มเพราะว่ามันหอมมากเราชอบมาก รู้สึกว่ามันกระชับผิวด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันกระชับหรือเปล่า แต่คือทาเพื่อความสบายใจนะคะ อย่างที่บอก ต่อไปถ้าเป็นกลางวันนะคะ เราจะใช้ครีมกันแดดของอันนี้เหมือนที่เราเคยพูดมา ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำไปซ้ำมา มีความชอบนางจริงๆนะ นี่ดูใช้ดิ จะหมดอีกแล้วเนี่ย ต้องไปซื้อนะ ไปซื้ออีกแล้วเนี่ย เป็นของ Biore ยู วี นะคะ Anti Pollution นั่นเอง ไม่มีความเหนียวเนอะหนะอะไรเลยทั้งสิ้นนะ กลิ่นก็หอม กันน้ำ <coughs> กันน้ำได้ด้วย ไม่ได้ถึงกับกันมาก แต่ก็ กันอะกันอยู่นิดนึงอะไรเงี้ย เออ แต่ถ้าถูๆมันก็ออกไปนะคะ ราคาก็ไม่แพงนี้นะจะก็ร้อยกว่าบาทร้อยกว่าบาท ซื้อได้ตาม เอ่อ เซเว่นอีเลฟเว่น หรือว่าห้างสรรพสินค้าทั่วไป แล้วมีอันนึงเป็นมาร์ค ถ้าเราจะมาร์คหน้าตอนกลางคืนเราก็ใช้อันนี้นะคะ เป็นของ The Bakery Born to be Baby ถูกป่ะ เอ่อ Born to be Baby นะจ๊ะ ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้านะคะ ให้ดูแบบมีน้ำมีนวล ผิวดูอิ่มฟูไม่เหี่ยวย่น โฆษณาเกินจริงมาก แต่มันหอมจริง เออ เราเคยบอกไปใน อุ้ย Favorite of the Year แล้วของสกิน อ่า ของ Cosmetic เลยมั้ง นี่นะคะ อันใหม่ที่เราซื้อมา ซื้อมาแล้วนะ พูดเลย อันที่สองแล้ว หมดก็จะไปซื้ออีก มันเป็นอารมณ์แบบครีมทาตอนกลางคืน แต่ว่ามีความเข้มข้นกว่านิดนึง ทาไปเสร็จก็นอนตื่นเช้ามาก็ล้างหน้าอะไรเงี้ย รู้สึกว่าผิวนุ่มขึ้นนะคะ ต่อไปเป็นสเปรย์ สเปรย์ฉีด เมคอัพนะคะ เราใช้ของอันนี้นะ Face Drop นะคะ ของ Eve and Boy นะ เขาบอกว่ามันช่วยลดสิวผดด้วยแหละ แต่คือเราเขาไม่ค่อยเป็นสิวไง เราก็เลย ไม่ไม่รู้ว่ามันโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าแบบโอเค ละอองมันก็ อ่าใช้ได้ทีเดียวนะคะ มีความ มีความเอ่อเขาเรียกอะไรอะอนุละเอียด เออ ใช้ได้เลยทีเดียวนะ ราคาก็ไม่แพงค่ะ ถ้าเล็กอย่างนี้ก็สิบอ่าก็เก้าสิบเก้าบาทนะ อันใหญ่ก็ร้อยห้าสิบเก้ามั้ง แต่ ต้องไปซื้อที่ เอ็น บอย หรือไม่ก็สั่งออนไลน์เอานะจ๊ะ สำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ส่วน อ่า ถามว่า อาหารเสริมอะไรเนี่ย เราได้กินอะไรกับเขาไหม ก็ตอบได้เลยว่าไม่เคยกินนะคะ ไม่เคยกินอาหารเสริมอะไรเลย แต่คือมีอันเดียวที่เรากินตอนนี้ ก็คืออันนี้ค่ะ ชาใบถั่วดาวอินคานั่นเองของบ้านเราที่เรา ทำเองนะคะ เราปลูกเองทำเอง แล้วก็เอามาทำเป็นชานะคะให้ทุกคนได้ ดื่มกัน ซึ่งเราก็ดื่มเองด้วยนะคะ รีวิวนิดนึงละกัน คือเราก็ดื่มมาแบบตั้งแต่มันตั้งแต่มันเริ่มเริ่มมานะคะ ส่วนตัวเราเราคิดว่า เราไม่ได้เป็นโรคอะไรใช่ไหม อันนี้มันจะมีส่วนช่วยในเรื่องของ พวกการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ต่อต้านเซลล์มะเร็ง ลดการอุดตันของเส้นเลือด ไขมัน ลดแบบช่วยมีส่วนช่วยในการลด น้ำตาลในเลือด ซึ่งมันไปเลยแบบไปช่วยเรื่องของ คนที่เป็นโรคเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย ไขมันอุดตันในเส้นเลือด หรือว่าความดันโลหิตสูงนะคะ อะไรพวกนี้ ซึ่งอันนี้คือรีวิวจากคนที่ดื่มมาแล้วก็เราก็ไปสัมภาษณ์มานะ แต่สำหรับเรานะคะ ซึ่งไม่ได้เป็นอะไรกับเขา ไม่ได้เป็นโรคอะไรกับเขา แล้วมาดื่มอันนี้ <laughs> มี มีความ อ่า มี รีวิวของเรานะ จากความรู้สึกของเราก็คือมันรู้สึกว่าเราถ่าย ถ่ายดี เออ ยิ่งผสมน้ำมะนาวนะ โอ้ มีความดีงามมาก อร่อยมาก หอมมาก เหมือนชามะนาวทั่วไปอะ แต่ว่า แต่ว่ามันเป็นมีความหอมขึ้นมาของชาแบบดาวอินคาโดยเฉพาะไง เออ แล้วก็แบบ ถ่ายดีขึ้นนะ แล้วก็ หลับสบาย มีความสบาย แล้วที่เด็ดอย่างหนึ่งคือคนที่เป็นแบบปวดประจำเดือนนะ ใครที่ปวดประจำเดือน ปวดท้องประจำเดือนเนี้ย มันช่วยแบบช่วยบรรเทาอาการปวดนั้นนะแก คือเราไม่ได้มโนไปเองนะ เราคือเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเราจบ อ่า ใครที่ยังไม่รู้นะ เราเรียนวิทยาศาสตร์ แล้วจบวิทยาศาสตร์มานะ จะสังเกตตัวเราเองนะ คือว่าก่อน ก่อนหน้าที่ ก่อนที่จะมาดื่มอีชาเนี่ยนะคะ เรา ก่อนที่จะเป็น เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตอนเป็นประจำเดือนวันแรกของทุกเดือน เราจะมีอาการปวดท้องแบบ ขั้นรุนแรงปวดแบบ โอ้ยไม่ไหวแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่พอมาดื่มอันนี้นะคะ ดื่มมาสักพักหนึ่ง ไม่รู้ตอนไหนคือสังเกต ไม่ได้สังเกตอะ แล้วก็รู้สึกว่า ทำไมกูไม่ปวดวะ เออ หรือเป็นเพราะนี้หรือเปล่า หรือฉันมโนไปเอง แล้วพอไปอ่านศึกษา บางที่เขาบอกว่าเออมันช่วยลดเนาะ มันช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนด้วยอะไรเงี้ยใครเป็นผู้หญิงก็ลอง ลองไป ลองดื่มดูได้นะเอออะไรเงี้ยไม่ได้เสียหายมันเป็นชาสมุนไพรมันไม่ได้มีสารเคมีที่บ้านเราก็แบบ ปลูกเองรดน้ำเองมั่นใจค่ะฉันทำเองอะไรเงี้ยเออนะรีวิวอย่างอื่นมีไหมก็ จากคนอื่นนะคะก็บางคนเขาบอกว่าช่วยลดอาการมือเท้าชานะคะ อืมอะไรกัน อาการปวดหลัง ก็ดีขึ้นบางคนนะคะ แล้วก็เบาหวานเนี่ยก็ช่วยแน่ๆก็หลายคนมา feedback มาบอกมาว่าอย่างนั้นว่าเออช่วย ให้มันแบบน้ำตาลลดลงนะน้ำตาลจากน้ำตาลเป็นร้อยเหลือสิบ หลักสิบอะจากหลักร้อยเหลือหลักสิบอะไรเงี้ยประมาณร้อยสี่สิบกว่าเหลือแบบ เอ่อแปดสิบอะไรเงี้ยเอออันนี้เท่าที่จำได้คร่าวๆนะ ก็ประมาณนี้มันบำรุงจากภายในนะคะก็เลยแบบว่าอยากให้ลองอะไรเงี้ยมันเป็น ผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะคะซึ่งเราก็มีอยู่ได้ทั่วไปมันก็ได้ปรุงแต่งอะไรมากมายแล้วมันผลิตโดยวิธีการธรรมชาติไม่ได้ใส่สารปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้นนะคะก็ ทำมาถูกราคาหลักสิบไม่ถึงร้อยเลยด้วยซ้ำนะคะลองไป search ดูได้ที่แฟนเพจอ่ะชาใบถั่วดาวอินคานะคะก็ฝากด้วยละกันนะ เอาละค่ะและนี่นะคะก็เป็น Favorite Skincare สองพันสิบหก นะคะที่ มิวนะคะเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะเห็นไหมว่าแบบมันซื้อง่ายขายคล่องมากๆเลยหมายถึงว่าเราหาซื้อง่ายไม่ต้องไป pre-order จากที่อื่นเลยนะแต่บางอย่างเราอาจจะต้องไปซื้อจากแหล่งของมันหรือว่าอาจจะต้องรอนิดนึงเพราะว่าของอาจจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังไงก็ฝากวิดีโอนี้แล้วก็ช่องช่องนี้ด้วยละกันนะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยละกันนะคะหรือว่ากดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะบ๊ายบาย